สวัสดีค่ะ นางสาวศุภวรรณ แซ่ด่าน รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สองเจ็ดสาม ค่ะ กำลังศึกษาอยู่วิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ รหัสวิชา หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ วิชา Computer Aided Design วันนี้เราจะมานำเสนอการใช้ Arc Tool ค่ะ ขั้นตอนแรกก็กดไปที่ Part นะคะ จากนั้นเราเลือกไปที่ Line ค่ะ กด Front Plane นะคะ แล้วก็คลิกตรงที่จุด Origin ค่ะ จากนั้นบอกขนาดด้วย Smart Dimension นะคะ คลิกจากจุดนี้แล้วก็เส้นนี้ค่ะ ขนาด หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็จากเส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ ห้าสิบ ค่ะ เสร็จแล้ว ให้เราเลือกไปที่ จุดนี้กับอันนี้ค่ะ กดไปที่ horizontal นะคะ แล้วก็กดคลุมค่ะ กดไปที่ for construction ค่ะ จากนั้นเราจะไปใช้คำสั่ง Arc Tool นะคะ ใช้ Center Point Arc ค่ะ เราจะลากตั้งแต่จุดนี้นะคะ ลากจากจุดนี้ค่ะ เสร็จแล้วเลือกไปที่ Tangent Arc ค่ะ คลิกตรงนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะใช้ Three Point Arc ค่ะ เสร็จแล้วไปที่ Smart Dimension กดบอกขนาดเส้นตรงนี้ค่ะ เท่ากับ เจ็ดสิบ ค่ะ ขอบคุณค่ะ